วันนี้มีเมนูมาเสนอนะคะ เมนูลาบเป็ด กับนึ่งเห็ดนางฟ้าค่ะ ไม่ทานข้าวค่ะ เห็ดอ่อนๆเอามานึ่งนะคะ รสชาติจะหวานมากเลยค่ะ นึ่งใส่เกลือ นิดหน่อยนะคะ ก็จะอร่อย เลยเอามาทานคู่กับลาบเป็ด ไม่รู้จะทานอะไรค่ะ ไปตลาดก็เลย ซื้อลาบเป็ดมา แล้วก็มานึ่งเห็ดนางฟ้ามานึ่งเองค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ มีใครเคยทานไหมคะลาบเป็ดกับ นึ่งเห็ดนางฟ้า อร่อยมากเลยค่ะ ลองทำทานดูนะคะนึ่งเห็ดนางฟ้าอร่อยค่ะ ดอกกำลังพอดีค่ะ ใช้มือหยิบเลยซึ่งอร่อย อร่อยมากเลย มานะคะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ